ก็ก็เรียนอย่างนี้ครับว่า จากสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่ จังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับของพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับสถานที่อย่างนี้ก็คือ ตลาดสายลมจอยซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่เก่าแก่นะครับเป็นศูนย์การค้าชายแดนนะครับของของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับวันนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวแม่สายชาวเชียงรายรวมทั้งนักท่องเที่ยวนะครับทั้งประเทศ ที่จะได้มา เยี่ยมชมนะครับในช่วง ฤดูหนาวที่ถึงนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่านี้เรา ได้ร่วมกับทางท่านนายกเทศมนตรีแม่สายนะครับท่านนายกสลายยนต์นะครับท่านปลัดนะครับทางทหารเนี่ยนะครับมา เพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับ ดูแลพื้นที่นะครับให้ปลอดเชื้อนะครับเราไม่ได้ทำที่นี่ที่เดียวครับเราทำ ทั้งทั้งเมืองเลยนะครับซึ่งในวันที่สิบที่ถึงนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านประจนปัจจกุลนะครับก็ได้มีข้อสั่งการแล้วว่าจะให้ทำ Big Clean Day ทั้งจังหวัดเลยในวันที่สิบพร้อมกันทั้ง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 เมืองนะครับวันนี้เราเป็นเราก็ทำมาตลอดไม่ใช่เพิ่งทำวันนี้วันเดียวเราทำมาตลอดนะครับในการที่จะดูแล ความสะอาดความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับของของของชายแดนเรานะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวน พี่น้องทั้งประเทศนะครับ โควิดนะครับมันไม่ได้ติดง่ายๆครับแต่เราเรามีมาตรการป้องกันตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใส่แมสล้างเจลอยู่ระยะห่างนะครับแล้วก็ไม่ไปสถานที่ที่มีชุมนุมเยอะๆนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางจังหวัดเองก็มีมาตรการในการควบคุมดูแลในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวนะครับเชียงรายโดยเฉพาะแม่สายนะครับเป็นพื้นที่ที่บรรยากาศกำลังดีขึ้นนะครับแล้วเรามีความมั่นใจว่า เราดูแลได้นะครับแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องนะครับคนไทยนะครับ ที่ยังตกค้างอยู่ในฝั่งเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็อยากเชิญชวนนี้ครับประชาสัมพันธ์นี้ว่าให้ไปลงทะเบียน ลงชื่อนะครับกับทาง ที บี ซี เมียนมานะครับหรือทาง จังหวัดท่าขี้เหล็กได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะ ในการที่จะแจ้งแจ้งผ่านทาง ที บี ซี เมียนมารวมทั้งทางจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับในการที่จะรับกลับที่สะพานแห่งที่สองนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งทุกคนมีความกังวลว่าจะถูก จำขังอะไรต่างๆนี้ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลครับโทษนะครับที่ท่านลักลอบเข้าไปทำงานในเมียนมาถ้าท่านไปรายงานตัวก็จะ อาจจะโดนแค่ปรับเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทางทางการพม่าก็จะได้ดำเนินการประสานกับทางการไทยในการที่รับตัวกลับทางสะพานแห่งที่สองอย่างถูกต้อง เมื่อเข้ามาถูกต้องแล้วนะครับทางมาตรการกระทรวงสาธารณสุขเราก็จะได้มีการ ตรวจเช็คนะครับรวมทั้งก็จะ กักตัว สิบสี่ วันเท่านั้นเองเพื่อ ไม่ป้องเพื่อเป็นการป้องกันตัวท่านเองแล้วก็ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ก็อยากนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง คนไทยที่อยู่ฝั่งเมียนมาที่ยัง มีความวิตกกังวลว่าจะถูกลงโทษอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะครับว่าถ้าไปรายงานตัวแล้วก็ทางการไทยก็จะรับกลับอย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้อยากอยากสำคัญนะครับ
ครับวันนี้นะครับหลังจากมีข่าวออกมานะครับว่านักท่องเที่ยว ที่หลบหนีเข้ามานะครับพวกที่มาจากฝั่งประเทศเมียนมาหลบหนีเข้ามา ท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านนายอำเภอแม่สายก็ได้สั่งการนะครับให้มีการ บิ๊กคลีนนิ่งนะครับในตลาดสายลมจอยตลาดดอยเวานะครับและย่านการค้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาทางเทศบาลเมืองแม่สายก็ได้ทำหนึ่งครั้งแล้วนะครับหลังจากวันที่สามสิบมาเนี่ยขบวนการผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยมาถูกต้องนะครับที่ด่านสะพานสองเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพวกที่เข้ามาถูกต้องเนี่ย จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็อยู่ในการกระบวนการของสาธารณสุขนะครับกระบวนการของสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายในการที่จะกักตัวนะครับโดยนโยบายท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายณวันนี้ผมนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายซึ่งเป็นย่านการค้าเมืองแม่สายนะครับยืนยันกับนักท่องเที่ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภาคเหนือและก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับเรายืนยันว่าในเขตอำเภอแม่สายไม่เป็นจุดที่จะเป็นระบาดนะครับไม่เป็นจุดที่จะเป็นที่ระบาดที่จำนวนเพิ่มมากขึ้นเพราะเป็นพวกที่แจ้งความจำนงเข้ามาด่านสะพานสองถูกต้องครับผมเชิญนักท่องเที่ยวนะครับหน้าหนาวเนี่ยท่านสามารถที่จะมาเยี่ยมชมเมืองแม่สายและสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งจะมีการเฝ้าระวังทั้งจังหวัดครับผมขอบคุณครับ